โอ้สภาพหมา อดอยาก เข้าใจแหละว่ามันเขตของนิคมเขาห้าม โหยแล้วมันไปกินอะไรล่ะ นั่นกินอะไรอยู่นะนะซากอะไรอะลูก โอ้ยกินซาก กินซากหมาเน่า กินซากลูกตัวเองเหรอ ตายแล้ว มันกินซากศพอ่ะ อะไรเองกินอะไรอ่ะโอ้โหตายแล้ว กินซากผู้
หมาจรเนี่ยคุณผู้ชมคะเห็นน้องแบบนี้น้องก็มีหัวใจนะคะน้องกินลูกประทังชีวิตตัวเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่เรียกได้ว่าสะเทือนหัวใจจริงๆค่ะก็คือคนรักสุนัขเนี่ยเขาออกมาโพสต์ TikTok ที่มีชื่อว่ากล่องแมวติดผนัง Cat Box ค่ะเขาออกมาระบุข้อความบอกว่าหมาจรก็มีหัวใจเวทนาหมาในนิคมนะไม่มีใครให้อาหารน้องกินเลยคือภาพในคลิปคุณผู้ชมคะเราจะเห็นได้ว่าหมานั้นเนี่ยมันผอมโซผอมโซคุณผู้ชมคะแล้วกระดูกเนี่ยมันโผล่ออกมาในปากค่ะน้องเนี่ยมีการคาบลูกตัวเองกินอ่ะคุณผู้ชมคะกินศพลูกตัวเองเนี่ยเป็นภาพที่ชวนหดหู่มากๆเลยไปชมคลิปนี้กันค่ะ
โอ้สภาพหมา อดอยาก เข้าใจแหละว่ามันเขตของนิคมเขาห้าม โหยแล้วมันไปกินอะไรล่ะ นั่นกินอะไรอยู่นะนะซากอะไรอะลูก โอ้ยกินซาก กินซากหมาเน่า กินซากลูกตัวเองเหรอ ตายแล้ว มันกินซากศพอ่ะ อะไรเองกินอะไรอ่ะโอ้โหตายแล้ว กินซากผู้เดียวกัน ตายแล้วมันกินซากศพ โหหิวเถอะลูก ระหว่างที่เรากำลังมองมัน มานี่ลงมา มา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 กินข้าวแล้ว ระหว่างที่เรากำลังมองไอ้ตัวนั้นกินซากหมา เราก็เห็นคนแอบ แอบไปกินอาหารบนรถเรา มาลูกมา มากินข้าวมาลูกมา มาแล้วเราแม่มาปวดแล้ว นี่นี่นี่อยู่ตรงศาลจีน นี่ โอ้ยลูกเอ้ยกินไปกินไป โอ้ยคุณเอ้ย กินไปลูกไม่มีใครว่าหรอกกินไปเถอะ กินไปเลยลูกไป กินไปนะ เอาลูกมากินมาเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้เดี๋ยวเอาขอจานหนึ่งได้ไหมคะ ขอจานหนึ่งได้ไหมคะขอจานหนึ่งหน่อยนะคะขอจานหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอจานหนึ่งนะคะให้จานนั้นมาหน่อย ขอจานหนึ่งนะคะอันนี้ เอาลูกมา อะไรแล้วลูกมา มาสิลูกมา อ่ะกินข้าวแล้วกินข้าวแล้วแล้วกินข้าว กินเถอะ โอ้ยตัวทุกคน ใครให้อาหารหมาอยู่โซนนี้มั่งเนี่ย ยายตัวใหญ่ ไปกินในนั้นดีกว่า กินไปลูกกินไป อย่าทะเลาะกันกินไปลูกกินไป กินไหมกินไหม ไม่มีถาดให้หนูแล้วเนี่ยเดี๋ยวใส่ถุงให้ ไม่มีคนแอบขโมยอาหารเรา
เนี่ยค่ะคือเจ้าของคลิปนะคะได้มีการนำเอาอาหารใส่รถพ่วงข้างนำอาหารกะละมังใหญ่ๆเลยค่ะให้บรรดาหมาจรได้กินแล้วก็น้องก็กินกันด้วยความหิวโหยจริงๆนะคะส่วนสาเหตุหลักๆที่นิคมเนี่ยเขาห้ามสั่งห้ามเอาอาหารอาเหินอะไรมาให้เนี่ยเป็นเพราะว่าห่วงในเรื่องของความสะอาดค่ะบางคนใจบุญเนี่ยก็เอาอาหารเศษอาหารไปกองมันก็ส่งกลิ่นเหม็นส่งความสกปรกนะคะแต่อาจจะลืมรักษาความสะอาดด้วยนั่นเองค่ะเขาเลยรู้สึกว่าเออไม่อยากให้เอาอาหารมาวางบริเวณแถวนี้น้องก็เลยหิวโซกันอย่างที่เห็นในภาพนั่นแหละค่ะ